เดี๋ยว แล้วไงพูดงั้นน่ะเธอมาบอกว่าเธอชักจะเบื่อซ้ำร้ายกว่านั้นอีกเธอมาบอกว่าเธอมีคนใหม่อย่างนี้ก็แย่เด้ถูกปล่อยก็ก็ก็ต้องเรื่องอะไรเรื่องกันอย่างเนี้ยก็ต้องโวยกันสักหน่อยเธอมาทำอย่างนี้ไม่ดีนะมาทำอย่างนี้ไม่ดีนะมาทำอย่างนี้ไม่ดีนะเธอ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 จะมาทำอย่างนั้นไม่ได้นะจะมาทำอย่างนั้นไม่ได้นะจะมาทำอย่างนั้นไม่ได้นะเธอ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 ต้องต้องฉีดตึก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  ต้องรับผิดชอบเด็เธอพูดอะไรต้องจำหน่อยทำเรื่องไม่ดีหรอกอยากจะบอกให้ฟังไม่ได้ขู่ไม่รักไม่ได้หรอกคนจริงใจอย่างฉันก็รู้อยู่ข้อเรื่องอย่างเงี้ยยังจะทำก็เชื่อเลย แล้วไงพูดงั้นน่ะเธอมาบอกว่าเธอชักจะเบื่อซ้ำร้ายกว่านั้นอีกเธอมาบอกว่าเธอมีคนใหม่อย่างนี้ก็แย่เด้ถูกปล่อยเกาะก็คงต้องเรื่องใหญ่เล่นกันอย่างเงี้ยก็ต้องโวยกันสักหน่อยเธอมาทำอย่างนี้ไม่ดีนะมาทำอย่างนี้ไม่ดีนะจะมาทำอย่างนี้ไม่ดีนะเธอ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 จะมาทำอย่างนั้นไม่ได้นะจะมาทำอย่างนั้นไม่ได้นะจะมาทำอย่างนั้นไม่ได้นะเธอเธอเธอ